สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับ กลับมาพบกับครูพงษ์นะครับ ในคลิปนี้ครูพงษ์จะพาทุกท่านนะครับไปรับชมเกมหมากรุกไทยนะครับผม ระหว่างหมาก สีแดงนะครับ ท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับผม พบกับหมากสีดำท่านอาจารย์นกกระจิบ เกมนี้เป็นศึกชิงแชมป์สุดยอดเซียนนะครับผม เกมจะสนุกสนานขนาดไหนไปรับชมเกมนี้พร้อมกันครับ อาจารย์ไพโรจน์นะครับ เปิดหมากตัวแรกนะครับด้วยเบี้ยฉอ3ขึ้นไปฉอ4อาจารย์นกกระจิบตั้งรับด้วยเบี้ยชอ6มาชอ5เบี้ยคู่นะครับจะทิ่มสูงอาจารย์นกกระจิบเดินม้ามา อยู่ในช่วงของการเปิดหมากนะครับ หมากดำเปิดด้วยรูปม้าโยงขวา หมากสีแดงนะครับเปิดในรูปม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน เป็นม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดทั้งคู่ ขุนวังในนะครับ หมากดำก็เดินขุนวังใน อาจารย์ไพโรจน์เลือกแปรขบวนด้วยเบี้ยบ่อพรางนะครับเบี้ยคอ3ขึ้นไปคอ4อาจารย์นกกระจิบตั้งรับเบี้ยบ่อพรางด้วยการเดินเบี้ยทิ่มสูงขึ้นมาที่งอ4ครับ อาจารย์ไพโรจน์ทิ่มเบี้ยโจมตีม้าที่ขอ5เมื่อหมากดำหนีม้านะครับหมากฝ่ายสีแดงใช้เม็ดแลก2เบี้ย อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยไล่ม้าครับ อาจารย์ไพโรจน์หลบม้าลงมาที่ฉอ3อาจารย์นกกระจิบนะครับใช้เบี้ยจอ5กินเบี้ยที่ฉอ4อาจารย์ไพโรจน์ปูเบี้ยงอ3ขึ้นไปงอ4กินหงายนะครับ ในตาที่ 21 อาจารย์ไพโรจน์นะครับนำเรือที่ยอ1มางอ1กดต่อขุน อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่จอ8นำขุนมาอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ เรือแต้มนี้นะครับส่งกำลังให้โคนเตรียมกินเบี้ยที่ขอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอ8มาผูก ขยายโคนออกด้านข้างนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับส่งกำลังโคนบุกขึ้นมา เรือกดต่อขุนนะครับ โคนบุกเข้ามา อาจารย์ไพโรจน์หลบโคนขึ้นนะครับ จังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับ บุกขึ้นมาที่จอ5จังหวะเม็ดเดินมาให้เบี้ยกินแต้มนี้ เป็นจังหวะที่สวยงามนะครับผม เพื่อเป็นการทำลายโครงสร้างเบี้ยของหมากสีแดงนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจหลบเบี้ยขึ้นไปโจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบตีรุกครับ แต้มนี้หลอกให้หมากแดงกินเบี้ยนะครับเพราะว่าจะใช้ม้าตี กินเบี้ยตีรุกคาดกินโคน อาจารย์ไพโรจน์ตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ย มาดูว่าจังหวะนี้พลาดหรือเปล่านะครับ ม้ากินเบี้ยตีรุก ม้าถอยกลับไปกินโคน อาจารย์ไพโรจน์เดินเบี้ยนะครับคร่อมโจมตีม้ากับโคน อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยไปที่งอ7กินโคนหงายครับ สถานการณ์หมากตอนนี้ เป็นสีดำนะครับที่มีเม็ดมากกว่า1ตัว กินแลกเรือนะครับ เพื่อตัดกำลัง ม้ามาตีรุกนะครับ เรือตีรุกที่คอ8โคนตัวนี้เริ่มหมุนกลับมาบุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกขึ้นมาที่ยอ4ม้าขึ้นไปแลก กินแลกครับ ถอยกลับมากิน อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยไล่โคน บังคับให้ต้องเดินม้ากินแลกนะครับ หมากดำนำเบี้ยกินขึ้นมา อาจารย์ไพโรจน์นำโคนนะครับขึ้นไปฉอ5อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย เรือขึ้นจับกินโคน โคนนะครับถอยมาที่จอ3เรือมาที่ก2ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ย อาจารย์ไพโรจน์จับกินโคน อาจารย์นกกระจิบนะครับ ตัดสินใจใช้เบี้ยหงายนะครับกินไล่โคน อาจารย์ไพโรจน์หลบโคนนะครับตีรุก เรือกินโคน อาจารย์นกกระจิบนะครับจับกินเบี้ย เบี้ยหงายกินไล่โคน โคนหลบไปไหนก็ลำบากนะครับ อาจารย์ไพโรจน์จึงตัดสินใจกินไล่กับเบี้ยหงาย รุกครับ จับกินเบี้ยริม ผูกเบี้ย ตีรุกครับ ตีรุกครับ มาที่งอสองนะครับ เตรียมไปตีรุกกินเบี้ยริมนะครับ อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยเลยนะครับ จำนวนตัวหมากใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ ตำแหน่งการยืน สีดำ อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า ขู่เตรียมเดินเรือนะครับลงมารุกจน ตีรุกครับ เบี้ยงหงายไปปิด เม็ดนะครับผูก เมื่อถึงตานี้นะครับ อาจารย์ไพโรจน์ขอยอมแพ้นะครับ เพราะว่า ติดตำแหน่งถูกรุกจนนะครับผม นะครับในจังหวะต่อๆไปนะครับ เรือของหมากดำนะครับจะยืดแล้วเตรียมนำเม็ดนะครับตีรุก แล้วก็ตีรุกจนนะครับดังภาพนี้นะครับผม นะครับนี่คือเกมชิงแชมป์สุดยอดเซียนนะครับระหว่างท่านอาจารย์นกกระจิบกับท่านอาจารย์ไพโรจน์นะครับผม ซึ่งในปีนั้นนะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะนะครับ น่าจะเป็นปี 2548 นะครับ หรือ 49 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผม หวังว่าเกมนี้จะทำให้ทุกท่านนะครับได้ เห็นแนวทางการเล่นนะครับในระดับสุดยอดเซียนนะครับผม